ได้ดิ
มัน render ไงพี่เอาไว้ render ไว้ทำงาน มันสู้ คอม คอไอไม่ได้คอไอมันแรงกว่า แต่
อุ้ย
เรื่อยวะ
Xeon เยอะกว่า
จิวเวลรี่เหรอเลื่อนมาตั้งแต่แรกแรกแบบนี้
ไม่รู้ป่ะทศ
มันมี ใครเขาใส่กันรูนทนยังไม่ใส่เลย
เออเพื่อนมันจับไม่ปล่อยเลย
อยู่กับกู
อืมไปบนไปบนไปไปบน อุ้ยตรงนี้ไม้สวยๆนะเบส
มีรุนป่ะทศ
ไม่มีพี่ ขวาล่างอ่ะเราต้องไปขวาล่างให้เสร็จก่อนพี่ แล้วให้เบนซ์เบนซ์มาเล่นฝั่ง
อยู่กับกูอยู่กับกู
เนี่ยปั่นอยู่กับเพื่อน
อยู่กูกลางแมป
โหด่านนี้มันอย่าไปเล่นซ้ายบนแค่นั้นพอ เล่นได้หมดอ่ะ กับ
ติงเกอร์เลอร์นะ
เบน เบน จริงเหรอ
เออติงเกอร์เลอร์แต่อยู่กับกู
สวยสวย คือขวาล่างไม้สองแผ่น
ทำไมมันชาร์จเลือดเร็วจังวะ
ตรงนะเบน
มันชาร์จเลือดเร็วมากเลยนะ จริงแล้ว
เจอตี
มันล้ม
อ้าว
ไม่รู้ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงวิ่งเอาหน้าไปถูเรื่อยกูก็งงเหมือนกัน
ไม่เลยไม่เป็นไรหรอก เอาว่ะด่านนี้ว่ะสเนปมาดิ
เจอ ZNEB ด้วย
สเนปแล้วก็อายุน้อยร้อยไม้ใครไม่รู้เต็มเลย
อ่า
เต็มมายกตี้อ่ะ กูไม่รู้ว่ากูเดาไปกันอะ
ดูจอไหนดีวะดูของจอเลยละกัน
สเนปอยู่ไหนวะใต้กูที่หยอกหยอก
อย่าอย่าไอโอเกินเกิน
อย่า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 หาทำอย่าหาทำพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นนะครับ
อยู่อยู่บ้านแดง
เฮ้ยมึงก็ไปบอกเกิน
เฟิร์ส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 
มึงก็บอกทำไม
เกินเกิน
จะพูดทำไมไอ
กูจะเล่น
ไอ้เชี่ยมันมี
ทีมันไหล ไอทีมันไหล
เฮ้ย
จะจะ
โอ้โหโชว์
กลับกลับกลับ
ไอ้เหี้ย
แดง
มึงเขาไลฟ์อยู่ไอ้ห่า
เออแล้วไอทีมันก็ไลฟ์เฟิร์ส
กูจะเล่นด้วยความสามารถเออไลฟ์คู่
โอ้สภาพ
ไอ้เหี้ยละมันไม่มีบ้านแดง
มีเหี้ยด่านเนี้ยเนี่ยหลังเริ่มเลย
เอา
กู เฮ้ยกูเจอสเนปเลยว่ะเริ่มมาไอ้เหี้ยกูไม่คิด มันเป็นบังเอิญจังอะครับสเนปอย่าแกล้งผม
เขาแบบว่าหน้าหน้าเขาตึงมากตอนนี้ ยังไงยังไง
ไปไม่ได้เลยช็อตนี้เล่นยังไงครับ อ๋อเข้า
ซิงเกิลเลอร์คืออะไรอ่ะ
คิงเกอร์เลอร์ก็เอ่อ เวลาปั่นแล้วมันเนี่ยเสียงหัวใจหาย
เชี่ยตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูได้เว้ยใครก็ไม่รู้
เอา
แขวนละ
มันดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้คิดอะไรอยู่
อืม
อยู่ดีก็เอาหน้าไปรับเรื่อยใช่ไหมกูก็งงเหมือนกัน
มาเล่นขวาล่างเนี่ยเบนสวยๆเลย
มันไม่ไล่กูไล่กูที่ไหนล่ะ
เอ้า โอ้โห มันไม่ทันหรอกเพื่อนโห safe zone นะ
มันมันยกเลื่อยเร็วมากเลยนะ
ใช่มันยกได้แบบแล้วปล่อยเลยอะ
น่าจะเอาเดิน สี่จุดสี่ มาหรือเปล่าแต่มันก็เดินไวอยู่นะมันยกเลื่อยเร็วเฉยเลยกูงงว่ะ ยกเลื่อยเหมือนแพทเหมือนแพทเก่าเลยอะไอ้ทศ
จับแล้วจับแล้วไม่ได้ใช้โอ้โห มันใจร้อนนะเอ้า
เอ้า
เอาเพื่อนมันเก่าๆเนอะ
อะไรวะ
ต้องปล่อยมันตายแล้วแหละตรงเนี้ยไอ้สัตว์
สวยสวยสวย มันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่บ้านฟ้านั่นแหละ เฮ้ยมามัน
ถ้าล้มอีกก็
มีเกลเลอร์มันมีเกลเลอร์
กี่แล้วนะ อยู่กับพี่เดี๋ยวพี่เล่นให้
อืม
ไล่เพื่อน
โหไม้อย่างเยอะพี่
เอา
ไล่เพื่อนอยู่แม็กเทอ
เขาล้มไม้วิ่งไปไหน
อืมอืมอืม
ถ้ามันใส่ add-on เลื่อยไวมามันต้องมัน ไอ้เหี้ยมันต้อง
อุตส่าห์บอกแล้วว่าอย่าบังทศวิ่งนำหน้าทศไม่วิ่งไปไม้อ่ะ
มันต้องเดินช้าไหมเหรอ มันต้องเดินช้าเดี๋ยววะเหี้ยมันเดินเร็วเฉยเลยกูงงว่ะ
เสร็จยัง
อย่างไงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อยู่ เป็นตายนะทศไปถอน ทศไปถอนเดี๋ยวพี่ถอนให้
เปอร์เฟดดี้เปอร์เฟดดี้ เปอร์เฟดดี้ไม่ได้ช่วยให้เลื่อยไวกะ
เฮ้ยไม่ใช่เสานี้เสาไหนไม่รู้
ทางแบบ มาวะ
เขาถอนนะถอนดิ
สวย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลื่อยไวเลย คือเปอร์เฟดดี้มันเกี่ยวแค่พังไม้ข้ามหน้าต่าง อุ้มไวมันไม่เกี่ยวกับ add-on นะ ไม่เกี่ยว add-on ไม่เกี่ยวกับความสามารถตัวละครไม่เกี่ยวนะ
โอ้พี่ต้นเล่นได้อยู่แล้ว
มันมึนๆอ่ะ
ใช่
ทศ
เขาเขาใจร้อน
ทิ้ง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 
เขาใจร้อน
อย่ามาเหลี่ยมกับพี่
รู้สึกตัวมันเดินช้า
เดินอย่างเงี้ยแหละ
แสดงว่ามันใส่ สี่จุดสี่ มา
มันมันมันช้าแหละ
เฮ้ยแต่แต่แต่มันยกไวมากเลย
ช้าตัวนี้ก็สี่จุดสี่ไม่ใช่หรอ สิ่งนี้ มันช้ากว่าเพื่อนนะ ใช่ไหม
ข้างหน้าต่างไปเพื่อน
มันไม่ใช่สี่จุด มันสี่จุดสี่ ใช่ปะฮิวบิลลี่เนาะ
ฮิวนี่มันสี่หกปกติอะ
สี่จุดหก มันชูบง่ายอ่ะ
ก็ใส่ add-on สี่สี่ที่เบนซ์บอกมาเปล่า
ใช่ใช่น่าใส่ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ มา
เสร็จแล้วประตูขวาล่าง
กูยังไม่ได้จุกเลยเชี่ยขอจุกหน่อย
เออเอาเลยเขาจะถอนเสาด้วย
เพิ่งรู้ว่าถอนไม่เสร็จมันก็กินช้านะเสาอะ
ระวังเฝ้านะเฝ้าทดไม่ช่วยนะ มันเฝ้าอะมันเอาตายแน่บอกเลย เอ้ย
ใช่เรื่องสี่จุดสี่
เอ้า
เสร็จแล้วเสร็จ เฮ้ยเสร็จแล้วทศจะออก เฮ้ย
ตรงนี้เรียกว่าอะไรประตูอยู่ไหนบอกเป็นก่อนเร็ว
ยัดแล้วไอ้สัตว์
ขอมอนขอมอน ขวาล่างขวาล่างเบ้งขวาล่าง ประตูขวาล่าง เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวขอเล่นกับมันก่อน ให้มันฆ่ากูก็ได้ขอเล่นกับมันก่อน
อืม
มันไล่แบบจริงจังจัดเลยเดี๋ยวให้มันฆ่าก็ได้
โอ้โห
แต่ว่าก็ไม่แต่ว่าก็ต้องไล่กันก่อนนะ
อ่าแหละแก้คนเล่นไม่เป็นไง
แค่คนเล่นไม่เป็นเฮียมันเล่นเป็นกูว่ามันเล่นเก่งกว่ามึงอีกเอางี้ดีกว่าจังหวะเลื่อยจังหวะยกเลื่อยมันมันช่ำกว่ามึงอีกตอนกูเจอเลื่อยมึงอะเนี่ยมันยกเลื่อยหล่อด้วย
อืมมันยกเล่นหรอก
โดนกูแน่พันหนึ่งรอบเนี้ย
ยังโอ้
นี่ไงล่ะ
มันแหกโค้งไปแล้วมันแหกโค้ง เฮ้ยสเนปกับแตกครับโอ้โถ เอาใหม่นะสเนป แก้มือได้
เฮ้ย
มึงก็รอกดตาหน้าดิ
อ้าว
อย่ามาเหลี่ยมกับพี่บอกว่า
อ้าวเข้าเหี้ยอะไรเนี่ย เออสเนปอย่าเพิ่งรีบออกนะเล่นก่อนเล่นกันก่อนไปไหนวะ
<laughs> เขารู้เลยอะว่าพี่จะข้ามหรือเปล่าหรือเขาจะทำอะไรอะไอ้หรือหรือพี่จะทำอะไรอะ
โอ้โหเลื่อยมันเดาง่ายจะตาย
เฮ้ย
หายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่หลงหลงหลง ทั้งวันนะช็อตเนี้ยบอกเลย จะเล่นยังไง
กูยังไม่ได้จุกเลยขอจุกหน่อยวะก่อน
อ๋อ
เก็บลายโคตรดีอ่ะโคตรแม่นอ่ะ
อี
สมัครเลื่อยร้อน
โอ้ย
เชิบเชิบ
เลี้ยวไป ชิเมนหมูแม่งก๊อตว่ะบอกเลย โอ้ยคิดตัวนี้เล่นยากมันต้องตีแล้วอ่ะเนาะ ช็อตนี้
ตีเลยครับตีเลย
ขอใช้ค้อนนะครับผมขอนะ ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่พับด้วย
โคตรนิ่งอ่ะโคตรนิ่ง
อืม
เฮ้ยนิดเดียวโถย
โคตรนิ่งอ่ะ
ตอนนี้แล้วอ้าวเฮ้ย
นิ่งจัด
เอ้ย อ๋อดิ ทีไหวเปล่า
โคตรนิ่งอ่ะกินไหวเปล่า
เฮ้ย เท่
เฮ้ย
โคตรนิ่งอ่ะ
เอาสเนปเอาอัด
ประเด็นคนนิ่งจริง
ขออัดคลิปยาวๆนะสเนป ไปไหนเราวะ
<laughs>
กูมึนแล้วเนี่ยที่วนไปวนมา
ขอเล่นกับมันก่อน
กูบอกเลยกูมึนนะ โอ้โหคนดูสเนปขอเถอะ
เขาเขาจะให้พี่ฆ่าอยู่แต่ว่าก็ต้องไล่กันก่อนว่างั้น
อ้าวได้นะสเนป อ๋อ
เดี๋ยวกูเล่นกับมันก่อนเฮ้ย
ยกเลื่อยหลอกที่ไหนมันไม่ยกเลื่อยหลอกเลยแล้วมันก็ไม่ไม่เลี้ยงเลื่อยด้วย
ยกเลื่อยหลอกเมื่อกี้มันยกเลื่อยหลอกอยู่ไอ้ควาย
ไอ้เบบมันคิดคิดตัว ไอ้ตัวเนี่ย
ไปฮิวเพื่อนก่อนเพื่อนจะไม่ฮิวเลยโอ้ย
มันเอาไอ้น้อยเนี่ยมานะพุ่งชนแล้วเนี่ย
ที่ไหนมาวะน่ะ
เพิ่งเจออะไร
พุ่งชนแล้วเลื่อยทะลุไม้ต่อ
อ๋อ
เฮ้ยไปเราไปทำ quest ดีกว่า
เอามาเซอร์ไพรส์เหรอเรียกฮารุไหม
ไปหา ไปหากล้อง
แต่ว่าทีเดียวมันไม่ล้มอยู่ดีอะ
กล้องปั่นไฟ เฮ้ยพี่ต้นใช้กล้องเสร็จยังอ่ะเอาไม่ทดดิ
อ่ะ รถ
ใจเย็นน้อง
โอ้หมดแล้วโอ้
กล่องแรกมา
ปล่อยไปเถอะ ตายก็ปล่อยไป
ต้องไปบล็อกเบนซ์หน่อยเร็ว
ไม่บล็อกหรอกล็อกบล็อกทำไม มันก็ตาย
เฮ้ยแล้วใครเปิดประตูหน้าโอ้โหกูกำลังมัน
อ่ะ
เพื่อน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 
เลยทดเปิดประตูทำไม
ไม่รู้อะ เพื่อนบอกลีลานักเปิดแม่งเลย
ให้เพื่อนชวนวิ่งถอยหลังอยู่กูบล็อกแม่งเลยเนี่ยวิ่งถอยหลัง
เพื่อนบอกลีลานะไม่ยอมออกอ่ะเปิดประตูเลยเออเฮ้ยจะเปิดกล่อง มีกล่องตรงไหนอีกใครเห็นกล่องบ้างไหมเขาจะทำ quest อะ อืม อืมกล่องเจอกล่อง
เพื่อนขโมยกล่องไปแล้วเปล่า
ไหนกล่องเนี่ยเปิดกล่องกล่องนะ ตอนนี้เห็นกล่อง เผื่อได้ เปิดได้กล่องปั่นไฟ เราจะไปทำ quest ต่อ
ไอ้เชี่ยกูกูให้มันเข้าไปเลย
หมดแล้ว
แม่งของแม่งมันแบบไอ้เชี่ยมันเอาจัดเลยอะ กูชอบสปิริตมันมากเลยอะ
อืม เป็นเลขเขาอะ
เก่งเชี่ยอะไร
เขาจะเขาจะประตูไหนอะ
เปิดแล้วจะออกจาก
คือมันแบบไอ้เชี่ยมัน มันไล่ไม่ได้แต่มันก็ไล่อะไอ้สัตว์แม่งของจริงใช่ไหม
ก็ต้องไล่เลยทำอะไรอะไม่ไม่มันไล่มันยืนเฉยๆอะ ก็มันไม่มีใครล้มอ่ะเห็นไหม ไม่มีใครล้มมันก็เฝ้าดิ เนี่ยเขาเล่นไม่เป็นเนาะไม่
เขาเล่นเป็นในสัตว์
ร้อยเป็นแต่
แล้วก็ไปอย่างเขาเกิน
เออ ก็ทดเล่นฮิวบิลลี่เดี๋ยวทดก็รู้ดิ เออเป็นนะเป็นนะเอ้ยเขาแบบ ไอ้นี่นะเขาแบบว่า เขาแบบหักหักเลี้ยวอะเขาหักเลี้ยวเลยอะโอ้โห
มันเล่นเป็น แต่ว่ามันยกเลื่อยพร่ำเพรื่อไปหน่อยเฉย
ใช่ใช่ ประมาณนั้น
อ่าขอสเนปนิดเดียวโถ
เฮ้ย
สเนปขอเธอสเนปให้พี่ผมหน่อยเธอผมเล่นเรื่อยมันใช้เรื่อยอย่างเดียวมันยากมากนะ เอ้าโอ้ชนอะไรล่ะเข้าประตูไปหนึ่งทีครับช็อตนี้ ไม่ได้สเนปอัดคลิป อ้อติดโถอะไรวะแง่งนี้ทำมาทำไมเนี่ยอี ตีมึง
นี่ใจเย็นน้อง
เล่นยากว่ะเรื่อย ติดอะไรอ่ะโอ้เกม ไป ไป เล่นที่ใหม่
ทีนไหวเปล่าเอ้ย
ไม่ไหวเฮียบอกเลย
ต้องให้ออมโชว์เปล่า
ไม่ไอ้เฮียมันคนละตัวกันเลย
ไม่ออกถูกว่า
ไม่ทันอ่ะ
มันไม่ไหวหรอก
โห
พูดเลย ไปไหนหรอวะ
ไล่จนท้ออย่างเงี้ย
เอ้ยใช้เลื่อยอย่างเดียวไงคืออันนี้ challenge กูคือใช้เลื่อยอย่างเดียวกูเล่นตัวนี้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
มันเลี้ยวไม่ไปอ่ะตัวนี้มันเลี้ยวยาก
<laughs> เขาบอกว่ามันเอาจัดเลยอะ
อ้าวนิดเดียวฮัลโหลสเนปอย่าเพิ่งออกสเนป
ทีไม่ไหว
สเนปอย่าเพิ่งสเนปใจเย็นครับ อ้อติด
อื
ขึ้นไหนเหรอวะ ขึ้นไหนเหรอวะ
ในคนในทีมแม่งว่าพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
เอ้า
โอ้ ใช้แต่เลื่อยใครเล่นเป็น
แต่แต่ว่าแต่ว่าพี่เบนซ์ซีเนฟแกแกบอกว่าโอ้โหเขาเล่นเป็นเขาก็เล่นเป็นเล่นเป็นกว่ามึงอีกว่างั้น
อุ๊ย
เล่นเป็นจะตายท่านโหล
เออ
กูใช้แต่เลื่อยไอ้เหี้ยความสามารถสุดแล้วไอ้เหี้ยใช้แต่เลื่อยอะ ใครเล่นเหมือนกูมั่ง
นี่มันเล่นเป็นเป็นไงล่ะ
เป็นไงเบนซ์ตัวนี้กับทศใครเล่นดีกว่ากันฮิวบิลลี่
มันต้อง
ตัวนี้ดิ ไอ้โทษได้ห้าพันอ่ะไอ้โทษคือโทษได้ห้าพันอ่ะเจอกูอ่ะ
โอ้ให้มัน ให้เขาให้เขาเอาเลื่อยดูมดี
อะไร
ใครคือไอเนี่ยมิเคล่า
เนี่ยคือดูดูที่ขนาดผมตายผมคะแนนคะแนนน้อยกว่าโทษแค่พันเดียวเองอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหทศไม่ได้ทศจุกทศ
ว่าแต่มันใส่ Light Ball มันทำไมวะ
ทศไม่ได้แต้ม ไอ้เบนได้แต้มจุกเต็มมาก็ได้มันก็ได้แต้มเยอะดีโถ
มันใส่ Light Ball มันทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อน
ทศจุกแค่แป๊บเดียวเอง
อะไร
นี่ไงเดินเดินสี่สี่จริงนะตอน
ก็คือเดี๋ยวคือกูจุกได้คือกูผิดเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่จุก
อ่ะ ไอ้เหี้ยกูได้แต้มจุกกูว่าผิดเดี๋ยวกูตบปากให้ไอ้สัตว์
โอ้ก็เบนได้แต้มจุกเต็มมา
ไอ้เหี้ยนี่
ก็ได้แต้มจุกนิด